ล็อกยังมีชีวิตอยู่ใช่หรือเปล่า ล็อกนั้นฆ่าพ่ออาไคดูที่เป็นพลเอกไปใช่ไหม เป็นคำถามยอดฮิตในเวลานี้เลย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเราจะพูดถึงล็อกนะครับผมเหตุการณ์ที่ล็อกบุกแมรี่จัวนะ เจ้านี่เนี่ยมันมีเรื่องราวที่ต้องพูดกันเยอะสักหน่อยหนึ่งครับ ก่อนอื่นครับขอพูดถึงการที่ล็อกยอมรับความพ่ายแพ้ต่อท่านอิมนะ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นการที่ท่านอิมเผชิญหน้ากับล็อกมีการต่อสู้กันหรือเปล่าล็อกพ่ายแพ้ท่านอิมหรือเปล่า คือต้องบอกว่าถ้าว่ากันตามเนื้อเรื่องเนี่ยอาจตามภาพที่เราเห็นนะครับผมมันไม่ได้มีฉากปะทะต่อสู้ให้เราเห็นนะ แต่นั่นแหละในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยยังไงผมก็มองว่าเรื่องการปะทะต่อสู้กันเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วครับผมไม่มากก็น้อยครับ คือมันต้องมีการปะทะกันต้องมีการหยั่งเชิงกันนะครับ จนล็อกรู้ว่าโอ้โหฝีมือของล็อกกับท่านอิมเนี่ยมันต่างชั้นกันเสียเหลือเกินครับทำให้ล็อกนั้นยอมรับความพ่ายแพ้ทำให้ล็อกนั้นยอมรับว่าฝีมือเขายังห่างชั้นกับท่านอิมเยอะครับ เขาไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านั้นครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องหนีออกมาจากแมรี่จัวก่อน แล้วก็ไปตั้งหลักไปวางแผนใหม่เพื่อที่จะมาเอาคืนท่านอิมในสักวันหนึ่งนั่นเองอะนะ เรื่องการปะทะกันยังไงผมบอกว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ ก็ดูสไตล์ล็อกก็ได้ครับ ล็อกนี่แม่งเป็นสายบ้าระห่ำนะครับผมเจอท่านอิมเนี่ยมันไม่มีทางนะที่ล็อกแม่งจะแบบไม่โจมตีไม่หวดท่านอิมสักทีสองทีนะ และในขณะเดียวกันท่านอิมนะครับที่เป็นราชาของโลกที่ซ่อนตัวกันมาอยู่ตลอดเนี่ยใครก็ตามแต่ที่เห็นท่านอิมนะครับผมโอกาสชะตาขาดมันสูงอยู่แล้วนะท่านอิมต้องฆ่าคนนั้นต้องฆ่าปิดปากคนที่ไม่เห็นท่านอิมอยู่แล้วครับเพื่อทำการปกปิดความลับของตัวเองเอาไว้นะการปะทะต่อสู้กันของคู่นี้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับแต่คราวนี้ก็คงมีข้อสงสัยใช่ไหมครับว่าถ้าต่อสู้กันเนี่ยทำไมล็อกถึงหนีมาได้ครับผมก็ต้องบอกว่าการที่ล็อกหนีได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับเพราะมันก็เคยมีกรณีแบบนี้ให้เราเห็นแล้วครับนั่นก็คือตัวซาโบนั่นเองนะที่สามารถหนีตีนลอดตายมาจากเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าและท่านอิมได้นั่นเองครับทั้งที่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย <laughs> จะบอกว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลก็พอมองได้อยู่นะครับผมเพราะไอคนที่เป็นโล่ให้กับซาโบหนีไปเนี่ยแม่งเป็นราชาคอบบ้าที่พลังในการต่อสู้แม่งเท่ากับศูนย์อ่ะ <laughs> แต่ราชาคอบบ้าก็ยังอุตส่าห์เป็นโล่นะครับผมสละชีวิตตัวเองให้ซาโบหนีได้กันซะอย่างนั้นครับเพราะนั้นครับสำหรับฝีมือของล็อกที่ทั้งโคตรเก่งโคตรแกร่งแล้วก็โคตรตึงนะครับถ้าล็อกต้องการที่จะหนีเอาตัวรอดมาครับผมอาด้วยฝีมือของเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหนีเอาตัวรอดรอดตายมาได้อยู่แล้วนั่นเองและแน่นอนครับว่าด้วยการที่ล็อกเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ท่านอิมได้ฝีมือเอาชนะท่านอิมไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะคลายข้อสงสัยได้อย่างหนึ่งครับถ้าใครเคยสงสัยครับว่าโรเจอร์ที่โคตรเก่งโคตรแกร่งโคตรตึงครับผมระดับราชาโจรสลัดถ้าโรเจอร์นั้นได้มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับท่านอิมโรเจอร์ชนะท่านอิมได้ไหมครับผมขอตอบด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าโรเจอร์ก็ไม่น่าจะต่อสู้ท่านอิมได้ไม่น่าจะเอาชนะท่านอิมได้เหมือนกันนะนะ <laughs> คือ คือล็อกเนี่ยแม่งเป็นศัตรูที่เก่งที่สุดเท่าที่โรเจอร์เคยเจอนะครับแล้วกว่าที่โรเจอร์จะโค่นล้มล็อกได้เนี่ยต้องมีทั้งโรเจอร์ต้องมีทั้งกราฟโค่นล้มล็อกใช่ไหมเปรียบเทียบสเกลพลังกันแบบนี้เลยครับล็อกกับกราฟลุมโรเจอร์ถึงจะเอาชนะได้ครับส่วนตัวล็อกเองก็ยอมรับว่าตัวล็อกนั้นยังไม่สามารถต่อสู้ชนะท่านอิมได้นั่นก็แปลว่าถ้าเอาโรเจอร์ไปต่อสู้กับอิมครับผมตัวโรเจอร์นั้นมันก็ไม่สามารถเอาชนะท่านอิมได้เหมือนกันนั่นเองนะก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านอิมคือแม่งโกงจัดโกงในโกงนะผมเป็นอมตะด้วยนะครับผมเป็นราชาของโลกด้วยนะเออคนที่จะสามารถเล่นงานท่านอิมทำให้ท่านอิมหวาดกลัวได้เนี่ยมันก็มีเพียงแค่จอยบอยเท่านั้นนะนะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงครับแหมเรียกได้ว่าล็อกคือมันเท่นะครับผมคนก็เชียร์นักเชียร์หนานะครับอยากจะให้ล็อกมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะคนคอมเมนต์กันมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะล็อกเนี่ยยังไม่ตายใช่ไหมล็อกน่าจะยังไม่ตายนะเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไม่เคยมีใครเห็นศพล็อกนี่นาล็อกเนี่ยอาจจะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะล็อกเองก็บอกไม่ใช่แล้วไงว่าจะกลับมาเอาคืนท่านอิมในสักวันหนึ่งนะนะซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าเออไอตัวละครที่มันตายไปแล้วก็ให้มันตายไปเถอะ <laughs> จะให้มันฟื้นอะไรกันนักกันหนาล่ะคือถ้าล็อกยังไม่ตายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีจุดที่แบบไม่สมเหตุสมผลอยู่นะครับอย่างเช่นเกาะฮาจิโนสึอย่างเงี้ยหลังจากกลุ่มล็อกล่มสลายนะครับผมคนที่ปกครองฮาจิโนสึเนี่ยมันก็คือหวังจือใช่ไหมผมมองว่าถ้าล็อกยังไม่ตายเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับผมอ่าล็อกมันก็ต้องแบบไปตั้งหลักหลังจากจบศึกก็อดวัลเล่แล้วล็อกรอดชีวิตนะครับล็อกมันก็ต้องกลับไปตั้งหลักที่ฮาจิโนสึไงนะเออไปเตรียมการใหม่ไปวางแผนใหม่นะครับผมค่อยกลับไปแก้แค้นอะไรก็ว่ากันไปนะแต่นั่นแหละครับผมเราก็จะเห็นว่าล็อกไม่ได้กลับไปที่ฮาจิโนสึนะและฮาจิโนสึเนี่ยก็ถูกหวังจื้อปกครองต่อมาอย่างยาวนานเลยนะในจุดนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าเออมันถ้าเกิดว่าล็อกยังไม่ตายมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับว่าล็อกมันหายหัวไปไหนครับถ้ายังไม่ตายจริงๆทำไมล็อกถึงไม่กลับไปตั้งหลักที่ฮาจิโนสึนั่นเองอะนะแต่ในขณะเดียวกันก็ผมเนื่องด้วยหลังๆมาเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วตัวละครที่ตามเนื้อเรื่องเขาบอกว่าตายตายเนี่ยแม่งก็โผล่มาให้เห็นเหมือนกันนะ อย่างวาโนะนะครับผมมีซูกิกี้โผล่มาครับอย่างภาคเอลบาฟก็มีเซาโลโผล่มาครับพลิกล็อกหักมุมกันแบบสุดๆนะถึงผมจะเชื่อว่าล็อกตายไปแล้วเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันถ้าจะบอกว่าล็อกรอดนะครับผมผมเองก็ไม่ได้ตัด choice นี้ทิ้งไปซะทีเดียวครับเพียงแต่ว่าไอ้ choice ที่ว่าล็อกรอดและยังมีชีวิตอยู่เนี่ยผมจะให้น้ำหนักมันน้อยมากเบาบางมากๆนะครับคือผมเองก็เข้าใจนะผมคนที่เชียร์อยากจะให้ล็อกมีชีวิตอยู่ครับคือล็อกมันก็เท่ไงเออเฟี้ยวจัดนะครับผมเป็นตำนานที่โคตรแข็งแกร่งครับคนก็อยากจะให้กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะแต่มันก็ต้องคิดในอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับว่าถ้าล็อกโผล่มาตอนนี้เนี่ยมันมันอาจจะไม่เฟี้ยวเหมือนตอนหนุ่มก็ได้ไง ถ้าล็อกยังมีชีวิตอยู่เนี่ยโอ้โหระยะเวลาผ่านไปนานแล้วนะครับผมคือล็อกมันก็ต้องแก่มากนะครับผมอ่ะผมมองว่าล็อกก็น่าจะอายุแบบพอๆกับพวกเลลี่อะไรเงี้ยอ่ะผมก็มองว่าเนี่ยอาจจะเจ็ดสิบปลายๆแปดสิบหรือแปดสิบกว่าๆอะไรเงี้ยนะผม คือมันแก่งากมันเลยช่วง peak ไปแล้วนะผมแล้วล็อกที่โรยลากันแบบสุดๆมันมันจะทำอะไรได้มากแล้วไหร่ถามว่าเก่งไหมมันก็คงเก่งอยู่แล้วครับผมแต่มันก็จะเป็นล็อกในเวอร์ชันแก่แล้วล็อกในเวอร์ชันที่แบบโดน nerf อะไรแบบนี้นะอาจจะต่อสู้ได้ไม่เต็มที่เหมือนช่วงหนุ่มๆของล็อกเขาอะนะอ่ะเพราะนั้นสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมก็มองว่าถ้าเนื้อเรื่องเขาบอกว่าล็อกตายก็ให้มันตายไปก็ตามนั้นแหละครับให้มันไปสบายให้มันไปที่ชอบที่ชอบนะครับผมให้มันเป็นตำนานอย่างนั้นดีแล้วนะ ส่วนใครที่เป็นแฟนล็อกเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปก็ได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีหนวดดำอยู่ไงหนวดดำนี่แม่งก็ถอดแบบล็อกมาเลยนะครับแล้วเป็นล็อกเวอร์ชั่นแบบอัปเกรด patch ล่าสุดพิเศษใส่ไข่ด้วยอ่ะ แม่งแบบมีผลปีศาจสองผลสุดโกงนะครับผมมีขุมกำลังที่แบบคล้ายๆล็อกด้วยนะเออเราระดับผู้บริหารที่เก่งแข็งแกร่งแต่ดูแล้วไม่ค่อยสามัคคีกันมากมายสักเท่าไหร่นะ character คล้ายๆกันเลยนะแถมหนวดดำนั้นเนี่ยยังเป็นจอมวางแผนจอมแผนการเหมือนเหมือนกับล็อกซะด้วยครับเออตัวหนวดดำนี่ก็เป็นล็อกเวอร์ชั่นใหม่เป็นล็อกเวอร์ชั่นแก้ bug แล้วนะตัวหนวดดำเองก็น่าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของพ่อมันมาแล้วพอสมควรนะใครที่เชียร์ล็อกนะครับผมก็มาเชียร์หนวดดำแทนแล้วกันนะผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังนะครับผมเจ้าหนวดดำนี่หลังๆนี่บารมียิ่งเพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกวันนะกับบารมีกับราศีในการเป็นบอสใหญ่ของเจ้านี่นะกับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอพูดถึงครับคือพลเรือเอกที่ล็อกฆ่าตายไปเนี่ยคนคอมเมนต์มาว่าเอ๊ะพลเรือเอกคนนั้นคือพ่อของอาคาอินุหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงเหมือนกันนะ อยู่ดีๆคนก็เชื่อว่าเป็นพ่อของอาคาอินุกันซะอย่างนั้นครับคือตามข้อมูลพลเอกที่ถูกลอบสังหารไปเนี่ยเราไม่เห็นหน้าค่าตานะครับผมคือแทบไม่ได้รู้ประวัติอะไรเลยนะครับไม่รู้ด้วยว่าฝีมือยังไงผลปีศาจอะไรยังไงนะข้อมูลแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ครับถ้าอยากจะรู้แน่ๆชัดๆว่าพลเอกที่ถูกหลอกฆ่าตายไปเนี่ยมันก็ต้องรอการเฉลยในเนื้อเรื่องนั่นแหละครับซึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าจะมีการเฉลยหรือเปล่านะเพราะว่า มันแบบเล่าแบบข้ามๆมากเลยนะไก่พลเรือเอกคนนี้ครับผมถูกเล่าว่าถูกล็อกฆ่าตายนะครับแล้วก็ข้ามไปเลยนะเหมือนกับเป็นตัวประกอบยังไงอย่างนั้นนั่นแหละครับแล้วถามว่าพลเอกคนนี้เป็นพ่ออาคายดูไหมผมจะให้น้ำหนักน้อยไว้ก่อนนะครับผมคือมันไม่มีอะไรเชื่อมโยงเลยอะนะครับกับพลเอกคนนี้แล้วก็อาคายดูนะ แฟนวันพีซคิดกันไปเองซะมากกว่าครับและยิ่งถ้าไล่เลียงความเป็นเหตุเป็นผลนะครับผมการที่จะบอกว่าอดีตพลเอกที่ถูกล็อกฆ่าตายเป็นพ่ออาคายดูนั้นมันก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนะผมที่จะเป็นจริงได้ครับเพราะว่าล็อกฆ่าพลเรือเอกคนนั้นไปตั้งแต่ตอนห้าสิบหกปีที่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันนี้อาคายนุอายุห้าสิบห้าครับนั่นแปลว่าอาคายนุเนี่ยเกิดหลังจากที่พลเรือเอกคนนั้นตายไปแล้วหนึ่งปีครับผมเข้าใจไหมครับว่าพ่อแม่งตายไปแล้วปีหนึ่งแต่ว่าเพิ่งจะมีลูกมัน เวลามันไม่สอดคล้องกันนะครับผมเวลามันไม่สอดคล้องกันไงไอ้พลเอกมันตายก่อนหน้าที่อาไคนุเกิดนะผมแล้วมันจะไปปั๊มลูกจะไปเซเดมาคอมกับภรรยาเพื่อมีลูกได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ตามนี้ครับพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆนานาที่น่าสนใจของล็อกนั่นเองครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ